ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดเพชรบุรี ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลไร่โคก จังหวัดเพชรบุรี และอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อพม ลงพื้นที่บูรณาการความช่วยเหลือร่วมกัน เพื่อแก้ปัญหาความยากจน และพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบาง อย่างบูรณาการและครอบคลุมในทุกมิติอย่างยั่งยืน เบื้องต้น ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดเพชรบุรี พิจารณาให้ความช่วยเหลือเป็นเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อยและไร้ที่พึ่ง เพื่อเป็นทุนในการประกอบอาชีพต่อไป
คุณป้าคะช่วงนี้ค้าขายเป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงนี้จะมีผลกระทบยากนิดหนึ่งจ้ะ
อืม
จะลำบากนิดนึงช่วงแรกๆก็จะเป็นโควิดช่วงนี้ก็จะเป็นข้าวของแพงขึ้นจ้ะ
อืมก็คือทางศูนย์คุ้มเนี่ยได้ลงพื้นที่มาช่วยคุณป้าก็คือมอบเงินสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อยจำนวน3,000 บาทเนี่ยคุณป้าได้ใช้ไปต่อยอดในด้านไหนบ้างคะ
คุณป้าต้องก่อนอื่นขอขอบคุณโครงการนี้มากๆนะคะที่ทำให้คุณป้ามีรายได้ตรงนี้มาซื้อวัตถุดิบเพื่อที่จะได้มีหมุนเวียนต่อไปจ้ะ
อืม
ขอบคุณมากๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ